มงคลที่29 เห็นสมณะ ทำไมจึงต้องเห็นสมณะ ความสุขทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่สองประเภท คือ 1. ความสุขที่ต้องอิงวัตถุกาม หรือกามสุข เป็นความสุขทางเนื้อหนัง เช่น ได้เห็นรูปสวย ได้ฟังเพลงเพราะๆได้กลิ่นหอมๆ ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้สัมผัสที่นุ่มนวล และอื่นๆๆ จัดเป็นความสุขภายนอกที่เห็นกันได้ง่าย 2. ความสุขที่ไม่ต้องอิงวัตถุ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการเจริญภาวนา ให้ใจสงบ และเกิดปัญญา เป็นความสุขของผู้เข้าถึงธรรม จัดเป็นความสุขภายในเมื่อเทียบกันแล้ว ความสุขภายในอันเกิดจากความสงบนั้น เป็นสุขที่เลิศกว่าอย่างเทียบไม่ได้ แต่เห็นและเข้าใจได้ยากกว่า ความสุขภายในนั้น เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะเราคาดคะเนไม่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะตัว ผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมยังไม่เคยพบกับความสุขชนิดนี้ ก็จะไม่คุ้น แม้อ่านจากตำราก็ยากจะเข้าใจ เช่น พระท่านบอกว่า ผู้ที่รักษาศีล แล้วจะมีจิตที่ร่าเริงแจ่มใส ถ้าคนยังไม่เคยปฏิบัติธรรมจะนึกค้านทันทีว่า คนรักษาศีลจะร่าเริง ได้อย่างไร จะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องคอยระวังกลัวจะผิดศีลสู้คน ไม่มีศีลไม่ได้ จะดื่มเหล้าก็ดื่มได้จะเที่ยว ก็เที่ยวได้ เห็นพวกที่เมาร้องรำทำเพลง เชียร์มวยแทงม้าส่งเสียงกันนึงคนึงร่าเริงสนุกสนานกว่าตั้งเยอะ แล้วมาบอกว่ารักษาศีลแล้ว จิตจะร่าเริงแจ่มใส อย่ามาหลอกกันให้ยากเลย เราไม่ยอมเชื่อหรอก ต่อเมื่อใดได้พบคนที่เข้าถึงความสุขชนิดนี้ได้ เห็นคนที่รักษาศีลมาแล้วอย่างดีเยี่ยม หน้าตาท่านก็ผ่องใส ไม่ดึงไม่ตึง พูดจาก็ไพเราะ ถึงได้เชื่อว่าเออจริงคนที่รักษาศีลมาแล้วอย่างดี เขาร่าเริง แต่ร่าเริงอีกอย่าง ไม่เหมือนที่เราเคยเห็น ไม่เหมือนที่เราเคยรู้จัก ถึงแม้ยังไม่ปักใจเชื่อ แต่อย่างน้อยก็คิดที่จะทดลอง ทำอามแม้ไม่ได้ทำอาม อย่างน้อยก็ฉุกคิดถึงการทำความดีบางอย่างขึ้นมาได้ คนที่เข้าถึงความสุขชนิดนี้ได้ คือสมณะ ซึ่งถ้าใครได้เห็นแล้วจะเกิดแรงบันดาลใจให้คิดถึงธรรม เหมือนระเบิดที่จุดชนวนแล้ว ย่อมแสดงอานุภาพออกมาเต็มที่สติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีอยู่ จะได้รับการกระตุ้นจากการเห็นสมณะ ให้นำมาใช้สร้างความดีได้เต็มที่ สมณะ คือ ใคร สมณะ แปลว่า ผู้สงบ หมายถึง บรรพชิตที่ได้บำเพ็ญสมณธรรมฝึกฝนตนเอง ด้วยศีลสมาธิปัญญามาแล้วอย่างเต็มที่จนกระทั่งมีกายวาจาใจสงบ แล้วจากบาปสมณะทุกรูปจึงต้องเป็นบรรพชิต แต่บรรพชิตบางรูปอาจไม่ได้เป็นสมณะก็ได้ คนเราไม่ใช่จะเป็นสมณะ เพราะหัวโลน คนที่ไม่ทำกิจวัตร มีแต่พูดพล่อยๆ มีความริษยากัน เป็นคนละโมบ จะจัดเป็นสมณะได้อย่างไร คนที่เราตถาคตเรียกว่าสมณะนั้น จะต้องเป็นผู้ระงับจากการทำบาปน้อยใหญ่เสีย ลักษณะของสมณะ 1. สมณะต้องสงบกาย คือมีความสำรวม ไม่คะนอง ไม่มีกิริยาร้าย เช่น ทุบตี ชกต่อยฆ่าฟันสะพายดาบ พกมีด พกปืน เดินขบวน หรือเฮโล ยกพวกเข้าชิงดีชิงเด่น แย่งที่อยู่ที่ทำกินกัน อันเป็นกิริยาของคน ไม่สงบ คนที่เป็นสมณะ ไม่ว่าจะเข้าที่ไหน จะอยู่ที่ไหน ย่อมจะไม่ทำความชอกช้ำแก่ใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชมพระโมคคัลลานะในเรื่องนี้ว่า ท่านแม้จะมีฤทธิ์เดโชพระ แต่ไม่ว่าจะไปที่ใด ก็ไม่เคยทำความช้ำชอกแก่ตระกูลนั้นเลย จะบิณฑบาตรับของถวายอะไรก็อามก็คอยดูว่าเขาจะเดือดร้อนไหม รับแต่พอประมาณ เปรียบเหมือนแมลงผู้บินเข้าสวน ดูดเกสรดอกไม้ จนอิ่มหนำสำราญ แต่ไม่เคยทำความช้ำชอกให้แก่ดอกไม้เลย นอกจากนี้ แล้วสมณะยังต้องคำนึงถึง สมณะสารูป คือจะทำอะไรต้องให้ควรแก่สมณะวิสัย 2. สมณะต้องสงบวาจา คือไม่เป็นคนปากร้าย ไม่นินทาว่าร้ายใคร ไม่ยุยงใส่ร้ายป้ายสีกัน จะเป็นระหว่างพระกับพระ หรือพระกับฆราวาสก็อามจะทำไปโดยอ้างคณะอ้างนิกาย อ้างวัด อ้างพวกไม่ได้ทั้งนั้น มีแต่วาจาที่เป็นอรรถเป็นธรรม ไม่ใช่วาจาเหมือนคมหอกคมดาบ แม้การพูดให้คนอื่นกระดากขวยเขิน เช่น พูดจากอกแกะ ผู้หญิง เล่นสนุกสนุกก็ผิดสมณะสารูป 3. สมณะต้องสงบใจ คือทำใจให้หยุดนิ่ง เป็นสุขอยู่ภายใน สงบจากบาปกรรม ตรึกนึกถึงธรรมเป็นอารมณ์ ไม่ใช่ทำเป็นสงบ แต่เปลือกนอกเหมือนเสือเฒ่าจำศีล จิตใจของสมณะที่แท้ย่อมเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ไม่เป็นภัยต่อผู้ใด การที่มีความสงบกาย วาจาใจ ทั้ง3ประการนี้ ส่งผลให้สมณะมีความสง่างามอยู่ในตัว มีคำอยู่สองคำที่ใช้ชมความงามของคน คือ ถ้าชมชายหนุ่มหญิงสาวทั่วไป เราใช้คำว่า สวยงาม แต่ถ้าจะชมสมณะ เราใช้คำว่า สง่างาม เป็นความงามที่สง่า และยังมีความสงบเสงี่ยมอยู่ในตัว ทั้งสง่างาม และสงบเสงี่ยม แต่ไม่จ๋อง ไม่กระจอกงอกง่อย เพราะมีความเชื่อมั่นในคุณธรรมที่ตนเองปฏิบัติอยู่ มีความอิ่มเอิบอยู่ในธรรม เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงอานิสงส์ของการประพฤติดีปฏิบัติชอบ สมณะจึงเป็นมาตรฐานความประพฤติของชาวโลกทั้งหลาย ลักษณะของสมณะในเชิงปฏิบัติ 1. สมณะต้องไม่ทำอันตรายใคร ไม่ว่าทางกาย หรือทางวาจา ก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครแม้ในความคิดก็ไม่คิดให้ร้ายใคร 2. สมณะต้องไม่เห็นแก่ลาภดำรงชีพอยู่เพียงเพื่อทำความเพียรมีความสันโดษไม่เป็นคนเห็นแก่กินเห็นแก่ปากแก่ท้อง 3. สมณะต้องบำเพ็ญสมณธรรมพยายามฝึกฝนตนเองไม่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนแต่บำเพ็ญกิจวัตรของสมณะเช่นการสวดมิลิลิธรรมวัตรการศึกษาพระธรรมวินัยกิริยามารยาทต่างๆตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มที่ 4. สมณะต้องบำเพ็ญตบะคือทำความเพียรเพื่อกำจัดกิเลสเป็นทหารในกองทัพธรรมอย่างเต็มที่ตั้งใจรบเอาชนะกิเลสให้ได้ไม่ว่าจะโดยการเดินจงกรมทำสมาธิอยู่ธุดงค์ก็อำชนิดของการเห็นสมณะการเห็นของคนแบ่งออกเป็น3ระดับ 1. เห็นด้วยตาเรียกว่าพบเห็นคือเห็นถึงรูปร่างลักษณะกิริยามารยาทอันสง่างามและสงบของท่าน 2. เห็นด้วยใจเรียกว่าคิดเห็นคือนอกจากจะเห็นตัวท่านซึ่งเป็นสมณะบุคคลแล้วยังพิจารณาตรองดูด้วยใจจนสามารถคาดคะเนได้ถึงคุณธรรมภายในที่ทำให้ท่านสงบเสงี่ยมแต่สง่างามอย่างน่าอัศจรรย์หรือเรียกว่าเห็นถึงสมณะธรรมของท่าน 3. เห็นด้วยญาณเรียกว่ารู้เห็นคือไม่ใช่เป็นเพียงการคิดคาดคะเนถึงคุณธรรมของท่านเท่านั้นแต่เห็นด้วยญาณทัศนะเห็นด้วยปัญญาทางธรรมทีเดียวว่าท่านมีคุณธรรมมากเพียงใดเป็นการเห็นของผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาดีแล้วจนเข้าถึงธรรมกายในตัวแล้วอาศัยญาณทัศนะมองทะลุเข้าไปในใจคนอื่นได้การเห็นชนิดนี้ชัดเจนถูกต้องแน่นอนไม่มีการผิดพลาดกิจที่ควรทำเพื่อให้เกิดประโยชน์จากการเห็นสมณะในการเห็นสมณะนั้นถ้าหากเห็นเพียงชั่วขณะเช่นเห็นท่านเดินผ่านไปหรือเราเพลินเดินไปเห็นท่านแล้วก็ผ่านเลยไปอย่างนั้นได้ประโยชน์ไม่เต็มที่เพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่จากการเห็นสมณะพึงกระทำดังนี้ 1. ต้องเข้าไปหาหมายถึงหมั่นเข้าใกล้ไปมาหาสู่ท่านเห็นคุณค่าในการเห็นสมณะแม้งานจะยุ่งเพียงไรก็พยายามหาเวลาเข้าไปหาท่านเสมอเพื่อรับการถ่ายทอดคุณธรรม 2. ต้องเข้าไปบำรุงหมายถึงเข้าไปช่วยทำกิจของท่านเช่นปัดกวาดเช็ดถูกุฏจัดหาปัจจัยสี่ไปถวายท่านท่านจะได้ไม่มีภาระมากและจะได้มีเวลามีโอกาสได้สนทนาธรรมกันมากขึ้น 3. อามฟังหมายถึงตั้งใจฟังคำเทศคำสอนของท่านด้วยใจจดจ่อ 4. อามระลึกถึงท่านหมายถึงเมื่อพบท่านได้ฟังคำสอนของท่านแล้วก็อามระลึกถึงทั้งกิริยามารยาทของท่านนำคำสอนโอวาทของท่านมาไตร่ตรองพิจารณาอยู่เสมอ 5. อามดูอามเห็นหมายถึงดูท่านด้วยตาเนื้อของเราด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างหนึ่งและอามดูท่านด้วยความคิดและปัญญาทางธรรมให้เห็นตัวสมณธรรมของท่านอีกอย่างหนึ่งเห็นท่านทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น ไม่ดื้อรั้น เหตุที่ชาวโลกอยากให้สมณะ หรือพระมีศีลไปเยี่ยมบ้าน เมื่อสมณะ หรือพระผู้มีศีลบริสุทธิ์ เข้าสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลาย ในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ด้วยฐานะ5ประการดังนี้ 1. จิตของเขาย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นสมณะ เป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ 2. เขาย่อมพากันต้อนรับกราบไหว้ ให้อาสนะแก่สมณะ ซึ่งเข้าไปสู่สกุล เป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง 3. เขาย่อมกำจัดมิลิลิทิน คือ ความตระหนี่เสียดายในสมณะ ซึ่งเข้าไปสู่สกุล เป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันยิ่งใหญ่ 4. เขาย่อมแจกจ่ายทานอามสติกำลังในสมณะผู้เข้าไปสู่สกุล เป็นผลให้สกุลนั้น ชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคะใหญ่ 5. เขาย่อมไต่ถาม สอบสวน ฟังธรรม จากสมณะ ซึ่งเข้าไปสู่สกุล เป็นผลให้สกุลนั้น ชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ข้อควรปฏิบัติ เมื่อพบสมณะ 1. ถ้าไทยธรรม มีอยู่ พึงต้อนรับด้วยไทยธรรมนั้นอามสมควร 2. ถ้าไทยธรรมไม่มี พึงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ 3. ถ้าไม่สะดวกในการกราบก็ประนมมือไหว้ 4. ถ้าไหว้ไม่สะดวกก็ยืนตรง หรือแสดงความเคารพด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เช่น หลีกทางให้ 5. อย่างน้อยที่สุด ต้องแลดูด้วยจิตเลื่อมใส อานิสงส์การเห็นสมณะ 1. ทำให้ได้สติ ฉุกคิดถึงบุญกุศล 2. ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำความดีอามท่าน 3. ทำให้ตาแจ่มใสดุจแก้วมณี 4. ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท 5. ชื่อว่าได้บูชาพระรัตนตรัยอย่างยิ่ง 6. ทำให้ได้สมบัติ 3 คือมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติโดยง่าย 7. ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย ตัวอย่างอานิสงส์การเห็นสมณะ พระสารีบุตร สมัยที่ยังเป็นกุลบุตรชื่อ อุปติสสะ เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ได้ศึกษาศิลปวิทยาการทางโลก มาจนจบวิชา18ประการ หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว ต้องการแสวงหามโกกธรรม จึงออกบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก เพราะขณะนั้นยังไม่พบพระพุทธศาสนา ศึกษาจนหมด แล้วก็ยังไม่สามารถปราบกิเลสในตัวได้ จึงออกท่องเที่ยวไป โดยหวังว่าอาจพบพระอรหันต์ในโลกนี้ อยู่มาวันหนึ่งไปพบพระอัสสชิ ซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ เห็นท่านมีผิวพรรณผ่องใส กิริยามารยาทงดงาม ท่าทางสงบสำรวม เกิดความเลื่อมใส จึงติดตามไป และจัดที่นั่งให้ ชั้นอาหาร รอจนท่านชั้นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เข้าไปกราบเรียนถามท่านว่า ท่านขอรับอินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณก็บริสุทธิ์ ท่านตั้งใจบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิบอกว่า พระมหาสมณะ ผู้เป็นบุตรสักราช ผู้ออกบวชจากศากยตระกูลนั้น มีอยู่ เราตั้งใจบวชอุทิศ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นศาสดาของเรา เราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระสารีบุตรถามต่อว่า ศาสดาของท่านมีปกติสอนอย่างไร พระอัสสชิบอกว่า เราเป็นผู้บวชใหม่อยู่ เพิ่งเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นาน ไม่อาจแสดงธรรมให้พิสดารได้ แต่เราพอจะแสดงได้ เฉพาะความย่อ ธรรมเหล่าใดเกิดขึ้นแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสสอนอย่างนี้ พระสารีบุตรท่านฟัง แล้วตรองอามก็ได้เข้าถึงธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันอยู่ตรงนั้นเอง พวกเราฟังดูแล้วเป็นอย่างไร ธรรมที่พระอัสสชิทรงแสดง ฟังแล้วก็งันๆ ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยซาบซึ้งเท่าไร เพราะพบในอดีต พบเห็นสมณะมาก็มาก แต่ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจ แค่พบเห็นด้วยตาเนื้อ ยังไม่ได้คิดเห็นด้วยใจ หรือรู้เห็นด้วยญาณทัศนะถึงคุณธรรมของท่าน แต่พระสารีบุตรท่านไม่ใช่อย่างเรา ท่านเห็นสมณะข้ามภพข้ามชาติมามาก เห็นแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่พบเห็น แต่พยายามทั้งคิดเห็น รู้เห็นถึงคุณธรรมของท่าน พยายามตรึกตรองให้เข้าใจ ให้ได้มาในภพนี้ พระอัสสชิเทศ เพียงสั้นๆ ย่อๆเท่านี้ ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นี่คืออานิสงส์ของการเห็นสมณะทั้งภพในอดีต และภพชาติปัจจุบัน นอกจากนี้เราลองสังเกตถึงคุณธรรมของท่าน ทั้งสองต่อไปอีกพระสารีบุตรก็เป็นคนรู้จักกาลเทศะปรนนิบัติจน พระอัสสชิฉันภัตตาหารเสร็จแล้วจึงได้ถามธรรมพระอัสสชิเอง ก็มีความอ่อนน้อม ถ่อมตนเต็มที่ตนเองเป็นถึงพระอรหันต์แล้ว แต่ก็ยังถ่อมตนว่ายังเป็นผู้บวชใหม่อยู่ เพิ่งเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นาน ยังไม่อาจแสดงธรรมโดยพิสดารได้ ได้แต่แสดงแบบย่อๆ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน ใครที่นึกเอาว่าตนเองเก่งนักเก่งหนา วางก้ามวาง โตนะ ลองถามตัวเองดูก่อนเถอะว่า คุณธรรมในตัวนั้นมีขนาดไหน เก่งกล้าสามารถจริงแล้ว หรือถึงได้อวดเบ่งอย่างนั้น อย่าเลย มาฝึกฝนตนเอง ให้มีคุณธรรมจริง แต่ไม่อวดตัวอวดเบ่งอย่างพระอัสสชิ และให้มีความเคารพรู้จักเห็นสมณะ อย่างพระสารีบุตรกันเถิด